อุ้ยคุณคุณอรสาครับผมบอกได้เลยว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนก่อนนะสองสี่เนี่ยผมชอบมากนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะนะครับ สองสี่เนี่ยคือตัวแรกเลยนะครับที่ผมไปหยิบจับหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับ ชอบสองหกค่ะนะครับสองสี่สองหกเอาละวันงวดนี้นะครับแสดงว่ามีคนชอบเหมือนผมค่อนข้างเยอะนะนะแสดงว่างวดนี้มีคนชอบของผมค่อนข้างเยอะใครสายรูดวิ่งนะครับผมให้เน้นที่สองตัวเดียวนะนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้สองมีไหมเห็นนะครับผมก็ชอบค่ะตรงใจเลยค่ะชอบสองสี่สองห้านะครับแสดงว่ามีคนชอบสองเยอะมากเลยเนี่ย นะฮะชอบสองครับชอบสองค่ะนะครับสวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับรบกวนกดแชร์ผมทีนะครับแบ่งปันแนวทางให้นะแต่ว่าตัวเน้นเนี่ยนะครับผมให้เน้นที่สองสี่กับสองหกพอใครที่มีงบนะครับใครมีงบอยากลองจับคู่เองจับได้อันนี้ผมไม่ว่านะครับเนาะเอาตามนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ไม่มีงบ สองหางนี้พอนะครับสลับกับเลขเอาเองนะครับสวัสดีค่ะสองสี่สองห้าครับติดตามตลอดค่ะกดติดตามเพจไว้เลยนะบางท่านนะครับเลขผมเข้ามาตามหาผมไม่เจอนะนะครับ บางท่านนะครับสวัสดีอาจารย์นะครับ นะฮะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะที่เข้ามาใหม่นะครับอ่ะนะครับ บางคนนะครับเลขผมเข้านะครับตามหาเพจผมไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นให้ไปกดติดตามเพจไว้เลยตอนนี้นะครับให้ออกจากหน้าไลฟ์สดแล้วไปกดติดตามเพจไว้ก่อนเลยนะครับ นะโอเคนะครับตัวรองของเรานะครับสองห้านะนะครับ ตัวรองเนี่ยผมให้รองที่สองห้านะครับตัวรูดวิ่งนะนะครับรูดวิ่งผมให้รูดวิ่งผมให้สองนะนะครับรูดวิ่งผมให้สองนะครับผมการันตีให้เลยว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงวดนี้นะนะครับผมเน้นที่สองสี่สองหกนะครับรองสองห้าแล้วก็สี่หก แต่จริงๆผมก็ชอบสี่หกมากเลยนะ <laughs> แล้วก็สี่ห้านะครับ แต่จริงๆผมชอบสี่หกมากนะครับ สองห้าสี่หกสี่ห้าแล้วก็หกห้า ตัวรอง ใครมีงบอยากอยากตามลองไว้ได้นะอันนี้ผมไม่ว่านะครับ ชอบมากครับนะฮะน่าจะมีคนชอบเหมือนผมเยอะนะนะครับน่าจะมีคนชอบเหมือนผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะกดเข้าได้แบบนี้นะครับ จริงๆมันต้องหกสองสี่นะครับ หกสองสี่นะครับตัวแรก อาจจะมา ผมให้เน้นตัวนี้ก่อนนะตัวแรกนะครับ แล้วก็นะครับตัวสุดท้ายนะนะครับ ห้าสองหกอ่ะปากกาไม่ออกแล้วนะครับ ผมลืมซื้อมานะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแคปนะนะครับ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งนะนะครับรูดวิ่งใครสายรูดวิ่งสองนะครับผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสองงวดนี้ใครที่สายรูดวิ่งนะครับส่วนตัวเน้นผมให้เน้นแค่สองหางนะครับคือสองสี่นะ สองสี่แล้วก็สองหกนะครับแต่คิดว่าน่าจะหา ลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ค่อนข้างดังส่วนตัวรองนะครับผมให้เน้นที่สี่หกนะ เผื่อใครอยากลองไว้อยากลุ้นน้อยนะครับส่วนเลขชุดสามตัวนะครับมีหกสองสี่นะครับ หกสองสี่ห้าสองหกนะครับตามนี้นะครับแล้วก็ใครที่มาลุ้นรับทองนะครับอ่าไอ้ใครยังไม่ได้กดติดตามเพจไว้ให้กดติดตามเพจไว้ตอนนี้เลยนะครับให้กดติดตามเพจไว้ตอนนี้เลยนะครับเพราะว่า มีบางท่านนะครับเห็นอ่าเอาใครแคปรัฐบาลแล้วพิมพ์คำว่า หมานนะครับให้พิมพ์คำว่าหมานนะครับขอให้หมานนะนะครับให้พิมพ์คำว่าหมานขึ้นมานะครับใครแคปรัฐบาลแล้วพิมพ์คำว่าหมานขึ้นมานะครับขอให้โชคดีหมานๆนะครับเอาแบบหมานๆเลยนะครับอ่ะรัฐบาลไทยนะครับก็เป็นชุดนี้นะครับส่วนใครที่มารอลุ้นรับทองเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เขาแคปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านแคปรัฐบาลไทยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแจกทองนะนะครับสองสัปดาห์นะครับเพราะว่าผมไม่ว่างมาแจกทองสองสัปดาห์เลย นะนะครับเพราะว่าผมไม่ว่างมาแจกทองสองสัปดาห์เลยเพราะฉะนั้นใครที่นะครับมารอลุ้นรับทองนะครับหรือไม่ใครที่เข้ากลุ่มผมไปนะครับ นะใครที่มารอหมานหมานครับนั่นไงนะฮะมาแล้วครับเริ่มพิมพ์คำว่าหมานแล้วนะนะครับขอให้หมานงวดนี้นะครับหมาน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 ครับนะฮะโอเคนะครับแคปหมดแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะแจกทองนะรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะแจกทองนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์นะครับ สวัสดีค่ะขอให้มันหมานนะครับโอเค <laughs> จัดไปนะฮะ โอเคเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแจกทองให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกทองให้แล้วกันนะครับเป็นทองของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นทองของ